อรุณสวัสดิ์ครับ เช้านี้อากาศดีมาก เราตื่นเช้ามาสูดอากาศบริสุทธิ์ เพื่อสุขภาพร่างกายและสุขภาพจิตของเรานะครับ วันนี้เราจะเดินทางไปชมธรรมชาติกันนะครับ เพื่อความปลอดภัยไม่ประมาท เราควรตรวจสอบสัมภาระสภาพรถของเราก่อนเดินทางนะครับ สิ่งสำคัญและขาดไม่ได้สำหรับการเดินทางคือแผนที่การเดินทางนะครับ แต่ในปัจจุบันนี้เรามีแอปพลิเคชัน เพื่อความสะดวกสบายสำหรับการเดินทางของพวกเรา ว่าแต่วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนดี ตามไปดูกันเลยนะครับ ได้แล้วครับ ตามมาสเตอร์มาเลยครับ
หลังจากการเดินทางที่สนุกสนานและเพลิดเพลินกับบรรยากาศสองข้างทาง ที่สุดเราก็มาถึงจุดหมาย นักเรียนครับ เรามักเปรียบชีวิตกับการเดินทาง ซึ่งต้องมีการวางแผนเช่นกัน เมื่อดอมินิกมีอายุเพียงเจ็ดขวบ ท่านได้เขียนข้อตั้งใจไว้ สี่ถึงห้า ข้อ ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวพันกับข้อปฏิบัติทางศาสนา และมีข้อหนึ่งที่รู้จักกันดีคือ ยอมตายดีกว่าทำบาป ในบริบททางศาสนา มันสื่อถึงความไว้วางใจในพระพรของพระเจ้า และจิตใจที่เข้มแข็ง มีความเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่น เพื่อบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ยอมตายดีกว่าทำบาป อาจเกินจริง ปฏิบัติยาก แต่ในบันทึกประวัติดอมินิกซาวิโอบ่งชี้ว่า ท่านเดินทางไปถึงเป้าหมาย ท่านกลับเป็นนักบุญ ได้เดินตามแผนที่ชีวิตที่ได้เขียนไว้ด้วยลายมือของตัวเอง
นักเรียนครับ การเป็นคนดีแบบพี่ดอมินิกตามที่มาสเตอร์ได้นำเสนอในวันนี้ คือการกำหนดข้อปฏิบัติและข้อตั้งใจของเราในวันนี้นะครับ เมื่อเรามีข้อตั้งใจของเราแล้ว ให้เรานำข้อตั้งใจของเรานั้น ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เพื่อจุดมุ่งหมายของเราในวันนี้ และให้เราพยายามปฏิบัติข้อตั้งใจของเราให้ได้ และมุ่งปฏิบัติตามข้อตั้งใจของเรานะครับ ขอพี่ดอมินิกอวยพรพวกเราทุกคนนะครับ
หลากหลายเรื่องราว เรื่องเล่า ร้อยพัน ต่างร่วมใจกัน ยึดมั่นในคุณความดีคำสอนของบ้านหลังนี้ พวกเรานี้ไม่เคยลืมเลือน ทุกครั้งที่คิด ถึงบ้าน